ปกติมันเป็นสียังอันนนั้สีม่วง่ๆหรือมุมี้่ะกำกำนะโอ้เปลี่ยนโซนละอันนี้มันพันสีนี่หป่าอืมนี่นี่นี่แก่แล้วเป็นออกทองอย่างมงงมแม่นนกันนนะ้ำนาะช่วงนี้แย,<ะ>ย่ะปะช่วงนี้ช่วงฝนเนี่ย มันถือ้าเปิดให้กินเนี่ยทุกคนไปมาเมืองอยู่ใกล้นครอหลวงเนาะมาแวะมาสมได้กินฟรีอีกมีในสวนนี่ตามิกินทุกคนเลยคนต้นต้น,ตน คนกลอันนี่มันอินทผลัมเนาะอยู่ส่วนนี่โอ้หลายหลายซิฟไลนอยู่นี่นะกินลงมืงเนาะเป็นยังไงเป็นมันหวานสดใสเนาะรสชาติคล้ายนะๆคือหมากกระทันนะ หอมดิมาหอมไเนี่เขาอืมอย่าต้องแมนตรงซุกตตรง chết ăn tôm tên nữa mi sáu mươi sáu mươi sáu mươi sáu หมากตัวเต็มเมีรถพร้อมเลยใครมีรพอมกำลังสมบูรณงเมื่อนมา้วก็เตแล้วก็คุณไปได้ยินไมสวยครับครับครับกินน้ำมันเซียมน้ำมันนะรูนสุกมันฝั่เดามอย่านเช่นอย่างสองคน มางนี่สุดเสีบไหนด้ใเจ้าเจ้าของเขามาเบิ่งซ่องไหหรของสิวาท,ที่ไหนตื่นแล้วนะ <c oughs> พวกนี้ไม่เห็ดหนังไงครัออบอันมากไหมใอรนี่ <c oughs> มีสาสนนักท่องเที่ยวมาเบิง่งเที่ยวสม หอยต้นเต้นนี่กันนะเห็นดิอันนี้ของคอ่อยเดินีในครัวนี่เอามาถ่ายหูพ่อนเนี่ยเอาหูบ่อ้วาแล้วก็วกได้วิดีโอก,ก็ดีอเอาผัดว่า,นาหนึ่งสองทำคนเดียวก่อนอ ก็สอนเลยนะไปจอไได้เด้อมามาไายคนเดียวก่อนมาตรงตรงมันหามเด็ดเนาะจับได้ยุติจับมานืดตัวไปบ้างไปหายงงไวถอยเลย เก็บกู้บ่ละแถวนี้เนาะมานิน้นว่าแถวฟางนี่มันหมากสีกำกันะสีสีม่วงอินทราล้ำสีม่วงนะแต่ว่าช่วงนี้มันก็ต้องเก็บกู้ไปอีกส่วนนึงก็แม่นนักท่องเที่ยวมาเบิ่งก็เก็บไปกินน้ำเนาะส่วนหลายเหลือต,ต้นมานีพุ่นแหละปีหน้าพุ่นแหละถามันออก มากอีกปีหน้ารอ้อยอีกปีหน้าเพล้ะอีกปีหนึ่งว่ามันเกิดปีละเทือเนี่ยมากม,านะมันมนี่หนักหนักมา ใหญ่น่ะบมทันการกินสดๆเลยที่สวนเลยมันหวานพันฟาดนะตัวซาก 那也就是马 บนนังพักติ้นเป็นแชมป์นะนี่นักท่องเทีย่ยวมานา่งพักนาง่งสมสอมเงยนันเป็นดัดาดัดฝ้านะสมวิว บอนสมวิวก็มีอบอนซื้อมากอินทรพาลัมอิราลัมบอคำเถิงแผ่นดินนี่นแ่นที่ป้ายแล้วกันบอนซื้อมากนี่หมากสีนี่เนี่ยแซบนะที่ส่วนโบเห็นไลย บาฮีเหลืองแสนสามสิบพันกีบตโลเนี่ยโอ้ตลาราคาบูเดลี่แสนสตัวนี้ราคาเขาแหลมบอกเคอในซี่เนีย้ามาขายที่นี้มัหมัก

ที่ร้องมึงวะอ่ะโล่เขาไหน่แกนหาโล่มาเบิ่งส่วนอินทพาล้ำนี่เจ้าของส่วนนะ เป็นทังไหนถ้าพาไปเบิ้องนู้นคือว่ามันกินได้บ่นี่ซัมหนิบ้าอืออย่นี่ปกติมันเป็นสียังอันนนั้สีม่วงๆหรือม่วงนี้บ่กำๆล่ะสวนภาพคุณโอ้เป็นสวนเนาะอันนี้มันพันสีนี่นิบ่ S <S นี่เนี่ยนี่วเป็นโอทองอยางมั้งงอมแม่กันน้ำเนาะช่วงนี้แย่แย่ป่ะช่วงนี้ช่วงฝนเนี่ยมันถึกน้ำเปิดให้กินเด้อทุกคนไปมาเมืองอยูใ่ใกล้นครหลวงเนาะมาแวะมาซมได้กินซีอีก่ในสวนนี่ตามจีกินทุกคนเลยคน ต้นหนึ่งต้นเนี่ยทุกคนกันนี้มันอินทผลัมเนาะที่ส่วนนี้โอ้ลายหลายซิฟไล่อยู่นี่นะกินลงมือเนาะเป็นยังไง เป็นมันหวาน,ดานวสดใเนาะรสชาติคล้ายๆคือหมากระทันนะมันหอมดีมาเม,ม้มเนี่ยครับแซบ่บแซบ่บเนี่ยต้องเมนตุ่งซุปตรง,ตรง ุดชัยหูใส่ตา่าสว่วนกันเรกแล้วมีคนมากกิ่นสิเนี่ยประทานมาเอาเมื้อกินได้กินนะนี่เอาเมื้อท้องได้ซื้อไม่แน่พอแซบปะวานานผ่าน,นาเนาะแซบเดี๋ยวลงช่องยูทูบเลยเดี๋ยนี้แซบไปแซบไปบ่กไปไปไปเบิ่งกัน โอ้โหดิพี่เพื่พี่อนพี่น่ะมาพี่เด้อโซน่ะนี่เป็นหมากของต้นเต้นนี่นี่กินมันงนะฮะจะให้มันเสแสมันเลยกัดการลวงยาวๆงี้ยสิมันการซีฝาดกัดลวงสิอืมอืมล้วงมึงอันนี้มันเตะอืมกัดปลาที่มันสิมันสีผสมกับฝาดข้าวหวานอือื ฟุ่นๆๆโอ้นี่ตรงนี่เนาะนี่มึงตรตงน่นาะเอาเาเบอนทายห่วมห้ามเด็ดอืมเฮ็ดอนต้นเต้นอน มีสามสีเนาะมากสีแดงนั่นคือสีคือสีเสียบเลยโอ้สะอ่อนเนาะเห็ดหมากตัวเต็นอยู่มีไปไหนได็มีรถพร้อมเลยกำลังส่งูเบิ เื่อนมานะเปียเด็ดแล้วก็คุณคุยไปยืนนะฮะกลับทกลับปทบพี่ใหม่กัใหม่ไว้เนอะเขาบโมเด็ด้เขานิดปาดเอาส่วนนี้คักอีลี อลวก้าอื่นไหมยำกินน้ำนมันเชี่ยมน้านมันนะมันบุมันาเดีน่นอย่างคนมามันมเี่บยอะเจ้าเจ้าของเขามาเบิ่งซ่องไรขสิวา่น้ตื่นแล้วพวกนี้ไม่เห็นหนังรับมันมากไหม่อรนี่เชี่ยบสเ้าแมงเห่ว มหม่างแฮีวมันหมดเสียบกรุงเลยต้อาส่งขึ้นกินด้วยมุมมีอย่างเลยอืมหมากเงี้ตรงๆคือจิตเสียบนะพาทุกคนมาบางจุดชมวิวเนาะ ดัดฟ้าจุดสวนอินทรพาลัมคือเห็นคนขึ้นมาหลายเปิ่งกันจุดสมวิววันนี้อนีสั้นนี้ก็สิมีกราดอนนั่งพักสมวิวอีกสนน <c oughs> ั้นหนึ่งเอาเอาไปเช็ดไปใส่เออทิกซซอนี่ไปไ ขึ้นมาทางนี้โอ้มีสองสั้นนี่สั้นสนี้สั้นส,สน,สนี่มาจุดชมวิวบึงส่วนอีทาลามมึงมุมกว้างนี่โอ้เดี๋มันงามอิตาล่ะขึ้นมาทั่งนี้นเออเป็นส่วนอาลาดมาเลยน,น,นี่อืม ด้อยากมาเที่ยวสมกับมาเช่นทาง4 5 0หาย10ปีเนาะนครหลวงเยิ่งจันทร์เมืองแสฮานีอยู่ต,ติดติดกับทางรถไฟลาวจีนเนาะอาง4 5 0ปีกว้างอีนนะนี้มีหลายหลายพันต้นอย่ลยนี่ในสวนแห่งนี้ จทุกคนที่เข้ามาบึงขับบึงขับสมแล้วกันใหม่ในคะลิปหน้าบ๊ายบาย